สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยวนะครับพอดี ทีมงานสร้างบ้านหลังใหม่นะครับ มีรถมาส่งของอีกแล้วนะครับ ไม่ทราบว่ามาส่งอะไรบ้าง ส่วนช่างกิวเราก็ดื่มน้ำอีกแล้วครับ
น้ำหมอพอยาแนวครับ
อืม นะครับ ทีมช่างก็เริ่มลงของอ๋อมาส่งเหล็กนี่นะครับ
โอ้เรื่อยจะขับแค่นี้ตัวทะลุยังขับแค่นี้
เลื่อยท่อ ทีมช่างก็กำลังลงของนะครับ เป็นเหล็กนะครับ นี่ลงสดๆกลางแดดเลยนะครับ ส่วนช่างข้างบนก็ยังอยู่หลังคานะครับ ทำงาน ภาคบ่ายร้อนมาก ร้อนถึงร้อนมากนะครับ ลงแล้วก็ต้องทาสีนิดหน่อยเนาะ
ครับ
เพิ่นต้องทาสีด้วยนะ เริ่ม เหล็กไม่พอนะครับ
นี่ตัวเตอร์นี่แหละ
เดี๋ยวจะไปถามดูว่าเป็นมาส่ง
ถึงโง่พักเตอร์นะ
ตัวใต้วะ นี่ครับ กลางแดดเลยนะครับร้อนจ้าเลย เฮียครับ สวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ
เฮียมาส่งอะไรครับ
มาส่งเหล็กครับ
อ๋อ เหล็ก
ส่งเหล็กสี่สี่ร้อย
อ๋อสี่ร้อยนะครับ
ครับ
ยังคงไม่พอเนาะ
ยังไม่พอ
ส่งมาเรื่อยๆ
ครับผม ช่างไล่แล้วล่ะว่าอ่าแค่นี้เสร็จแล้วฮะ ก็คือพอละ
อ๋อ ส่วนส่วนของงานเหล็กใช่ไหมครับ
ใช่ครับ งานโครงหลังคา
อ๋อครับ งานของหลังคานี้ก็คงเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ
ครับขอบคุณเฮียมากครับ
ครับ
เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับว่า
ได้ครับ ขอบคุณครับ
นี่ครับทีมช่าง เฮีย เฮียครับอ่าขอเบอร์โทรเฮียหน่อยครับ
อ่าศูนย์ศูนย์แปดสามสามห้าแปดเจ็ดห้าห้าเจ็ดครับอภิญญารับสร้างบ้านสกลนครครับ
ครับ ครับผม
ครับ ยินดีให้บริการแล้วก็ดูแลทุกอย่างครับครบวงจร
ในเขตจังหวัดสกลนครเนาะ
ก็ก็ที่อื่นด้วยครับ
ที่อื่นด้วยนะครับเพราะว่ามี
ครับที่อื่นด้วย
เอฟ ซี ถามอยู่เมื่อเช้าครับ
ได้ครับได้ครับ
อืม
ก็ตัวนี้ก็มาเริ่มงานบ้านพี่หนูนาก่อนเนาะ
ครับผม
ครับ ก็ดู
ถ้าท่านใดสนใจติดต่อนะ
ติดต่อได้เลยครับ
ขอเบอร์อีกทีนึงครับ
ศูนย์แปดสามสามห้าแปดเจ็ดห้าห้าเจ็ด
ครับผม
อภิญญารับสร้างบ้านสกลนครครับ
ครับผม
ครับพี่เดี่ยวขอบคุณมากครับ
ครับผม ทีมงานเก่งมากเลยนะครับนี่ทำงานเป็นระบบนะครับ
<laughs> ครับ ขอบคุณ
ที่เห็นนี่เป็นช่างทั้งหมดนะครับ
ช่างหมดเลยครับ
แต่ก่อนเห็นขุดดินนึกว่าไม่ใช่ช่างนะครับ
ก็
ใช้ทีมเดียวกัน
ทีมเดียวกันครับ
แต่ฐานล่างจนบนฟ้านะครับโครงสร้างเลย
โครง สร้าง โครงสร้าง
นะครับ
ก็ เสร็จจากโครงสร้างเสร็จปุ๊บก็จะเป็นงานฝ้ากับอีกชุดหนึ่ง
อืมครับ
นะเสร็จจากงานงานฝ้าก็เป็นงานไฟอีกชุดหนึ่ง
ครับ
งานสีก็อีกชุดหนึ่งกระเบื้องก็อีกชุดหนึ่งคือคือจะไม่รวมครับ
อืมครับ ไม่รวมกันนะครับเพราะว่ามันเป็นชุดชุดมาอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ จะเป็น step step ไป
ครับผม เป็นงานแบบมีระบบนะ
ครับ ก็จะเป็นแยกแยกย่อยกันไปเนาะ คือโครงสร้างก็คือโครงสร้าง
หลัง หลังจากนี้ก็จะจะจะแยกย่อยออกไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ ตอนนี้ก็คือทำหลังคาขึ้นหลังคาก็คือโครงสร้างเนาะ
อ๋อครับ
โครงสร้างเสร็จปุ๊บ ฉาบเสร็จปุ๊บ ตอนนี้ก็เป็นงานฝ้าเข้ามาเอ่อจะเอ่อยังไม่ฉาบก็คือจะเป็นงานไฟปาดวางระบบก่อน
ปาดวางระบบท่อเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็ฉาบเสร็จปุ๊บ ตอนนี้งานงานฝ้าก็เข้า
งานฝ้าเข้า
ก็จะเป็นทีละชุด คนละชุดละชุดละชุด
อืมครับครับถ้าท่านใดสนใจนะครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผมครับผม เฮียใจดีมากเลยนะครับ นี่ก็คือข้อมูลนะครับของบริษัทที่มาทำบ้านพี่เดือนและน้องหนูนานะครับ พอมาปุ๊บก็เริ่มลุยเลยนะครับ
ที่ผมยกสักหน่อยเด้อ ผมมีแรงให้ชื่นใจ
ส่วนเอกก็ไม่รู้เผาอะไรครับนะครับ
มาอ้าวจัดไป
เผาอย่างน้อยนะ ฮะ มาดูช่างเอเผาอะไรครับ
ไปกาฬสินธุ์
อ่าไปแล้วครับ
กลับมานะครับขอบคุณครับ เอฟซีครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ นี่เหล็กเป็นส่วนสำคัญส่งมา เที่ยวสุดท้าย สุดท้ายท้ายสุดนะ ก็ ดึงเรียงไว้นี่ก็เพื่อ รอทาสีนะครับ เดี๋ยวจะขึ้น โอ้ คนหายโอ้ยังอยู่เนาะ ช่างเอสุดเลย นะครับ ถ่ายอีกครั้งหนึ่ง ว่า โครงการขั้นต่อไปจะทำอะไร นะครับ นี่แดดร้อนมากนะกลางแดดเลยนะ ทีมงาน ก็ยัง ทำงาน